วันนี้ขอมาป้ายยาของจากไทยที่ใช้เองแล้วชอบมากค่ะ ตัวนี้ค่ะดินสอเขียนคิ้ว SANA New Born Eyebrow 3 in 1 Waterproof สี 01 Grayish Brown นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้ว 3 อย่างในแท่งเดียวนะคะ ข้างบนเป็นตัวเขียนคิ้วเห็นไหมคะ ตรงกลางเป็น powder นะคะ เอาหมุนออกมาแล้วก็ปาดขนคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่แข็งไม่โป๊ะเกินไป แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวเป็นแปรงปัดขนคิ้วทำให้ขนคิ้วเป็นทรงที่สวยงามค่ะ เวลาที่กลับไทยเนี่ย พอเขียนตอนเช้าเนี่ยก็ไปเจอฝนมั่ง เจอเหงื่อมั่ง คิ้วก็ยังอยู่สวยงามถึงเย็นเลย แล้วเลยเอามาใช้ที่เดนมาร์กเป็นไงคะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าเขียนไปก่อนทำงานเห็นไหม ตอนเย็นกลับมาละจะอาบน้ำแล้วเนี่ยเห็นไหมคิ้วยังอยู่สวยเลยเห็นปะอ่ะเห็นไหม ถ้าใครนะคะกำลังหาดินสอเขียนคิ้วดีๆอยู่เนี่ยนกแนะนำตัวนี้ค่ะ SANA New Born นะคะ เหมือนเกิดใหม่จริงๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไปหาได้ที่ไหน นกแปะลิงก์ข้างล่างแล้วนะ กดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบรีวิวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง The Forward ไว้ด้วยนะคะ นกก็จะมารีวิวของที่ใช้เองแล้วดี แล้วอยากบอกต่อให้คุณฟังค่ะ